สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง สบายดีพ่อใหญ่แย้ม
สบายดี
เป็นอะไรมื้อนี้โอเคบ่ หืม
โอเคโอเค
บ่ตนบ่โตอยู่บ่
มันก็รักอยู่สบายสบาย รักสวย
หนักก็บ่แฮง ดีใจบ่สิได้เมื่อแหละ หืม
ดีใจอยู่
ตอนนี้สิออกไปหาบเอาอัน น้องชายก่อนกับสาวบัวพามาหาบเอาแล้วพี่น้อง สบายดี พี่ชาย
โอ้ยพี่ไส้นอนตื่นสายพี่น้องโอ้
ดี สิได้เมื่อเลยพี่น้อง
ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อทุกคนทุกคน ที่เข้ามารับชมช่องสาวโบฝั่งลาวน้องสาวคอย
เจโบเปลี่ยนเป็นเจโบแล้ว
เจโบ ใจลายทุกคนทุกคนที่มารับชม
นอน
ให้มีแต่ความสุขความเจริญหายโควิดทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ ไปหลับ
โอ้ยนอนนี่ก่อนพี่น้องโอ้ยปวดกระโตจังหน่อย ข่อยเป็นคนแบบขี้ข้านนะจังหน่อยพี่น้องโอ้ บ่ดูคือซาโบเพิ่น
ไปก่อนไปหา สาวบัวฟ้าก่อนพี่น้อง เพิ่นบ่รู้จักห้องนอกจากเพิ่นอยู่วางได้ สบายดีแม่ใหญ่ <laughs> ออกมาเด้มาน้องชายสิเมื่อแหละน้องชายมาหลับ สาวบัวฟ้ากับน้องชาย มากับไผนี่สองคนนี่ จอดรถอยู่ไส
อยู่หน้าโรงพยาบาล
อยู่พุ
ได้ออกมือว่าสิยังเขาไปดิน้ำมันจะได้ออกเอาขอโชคดีฮอดเฮือนของชาน
เด้อ ไป ไป เข้าห้อง
เออ
นี่บ่ของที่สองนี่บ่ของพิเศษสอง
เออเออ เออเออนี่มันตอนนานนี่แหละนี่
ว่า
เขา
สบายดียังนอนกลนอยู่เนาะ
จะมีได้ป้า
โอ้ยนอนสบายดีเนาะ
โอ้ย
อืม
สวัสด
ดอก
มาแล้วพี่น้อง
ีทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มารับพ่ออ้ายสองคนเนาะคนหนึ่งก็อ้ายน้อยคนหนึ่งอ้ายใหญ่เนาะ อันนี้คนนี้อ้ายใหญ่ได้อนี่ เป็นอะไรเนาะ หึโอ้ยบ่แข็งยังพอรักกันนอนนั่นแหละ
เอารถใหญ่มา
โดย
ได้ยินมาแต่กวดเลือด
หึ
อยู่ห้านฐานหมอแววแม่เอื้อยนะเอาอันนั้นมาให้เจ้าเขาเอามาให้
ยัง
มาให้บายเขา
มาแล้ว อืม ไปกวดเลือดผัวโทรมาเมื่อเช้านี่ก็
เป็นอะไร
หายก็ไปตามใจเรา
หึ
ไปกับคบกันแล้วทานหมอคำพากับทานหมอแววก็สิไปใส่
เออ โดย
กับไปว่าสู่เพื่อนพังเลย อยู่พุ่นคือกับอยู่พี่แล้วเพื่อนว่า
โดย
เป็นหยังเพื่อนเลือดปกติอยู่เพื่อนว่าโทษแต่เบาหวานมันขึ้นนะเพื่อนว่า
มีแห้งนั่นล่ะบ่
เบิดหลายอะไรนั่นนี่
ขากับเหลือง
ถึงขาห้องหมอถึงขาเลือดเบิดหลาย
แล้วเลือดได้
เลือดเอา
เลือดเลือดอ้าย
หมอนี่ได้พักผ่อนอย่าบอกเมื่อไหร่เขาสโลมเด้ เลือดออกบ่ได้มันนอน
ใส่สโลมก็กินเบียร์เอา
ค่าห้องหมอนั่นบ่เสียหลายดอกมีแต่ค่าอยู่ค่ากินน่ะเสียหลาย
เอาคือว่าเขา
ซื้อมื้อหนึ่ง
เขาจะมากินเบียร์เอาเลือดออก
เขาบอกนะประธานหมอคือซื้อให้เขานี่กินสองขวด
โย่
มันเนี่ยเลือดวิ่งแน่เบียร์ละมาเอากูแต่เดียวมาแล้วทางนี่ไปบ่ได้
พญาแย้มยิ้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้กลับบ้านเลย
ผ้าโถมนี่บ่ได้บ่
เข้าทางยากไปทาง
ยากนะทางนี้ได้
นั่นกระเต็กกับทางนั้น
ผู้แลนออกทางละ
สบายดียายเอ้ย ยายเพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยมานั่งเว้านำคืนนี่ก็ อยากนอนแล้วก็กลับ
แล้วเป็นหยังอ่ะ
บ่สบาย
โอ้ย
ศูนย์รวม
มากกเข่ามันก็ได้
ร้านผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายน้อยๆอะไรล่ะหงายแงวอยู่ แล้วก็ต่อมากับตัวเอง มาใส่เลือดยาเลือดขา
ผู้ใดอยากเห็นคนเจ็บคนโซ่มาหมอได้พี่น้องได้เพิ่นว่าผู้ใดอยากเห็นคนรวยไปบ่อนไก่หรือว่าบ่อนพนันเนาะหอบเงินทั้งนั้นแล้วกันคันมาหมอนี่มีผู้เจ็บผู้โซ่แต่ละโลกมีหลาย
นั่นคือห้องรวมเนาะทางนอก
มาหมอรุ่นนี่เลยไปเถียงกับหมอ ก็เกือบไม่นึงวันก็ดี
เป็นหยัง
ว่าเกือบนะเราเรื่องมัน
เมื่อละบัดนี้พี่น้อง บัดมาบ่มีหยัง
รถเขาจอดเอาข้างนี้แล้วรถจอดตรงที่
ตอนมาบ่มีหยังตอนเมื่อมีของหลายๆ ไป
เอาเดิน
ไปเมื่อ
น้ำให้พอถือ
พอปะ
ลุงถือจังสิไปถือได้
เมื่อปลากันเด้อสาวหายไวๆเด้อเบิดสุขุสุคน
เมื่อก่อนมาเลย หายเร็วๆเด้อ
ฝากเจ้ายายแล้วคุณสิหิวจะตุกนะ แห้งๆอันนี้ได้เสร็จ สิถือไปตุกนะเนี่ย
แข็งแห้งแล้วหายดีเลย
ครับเมื่อก็ได้ไม่ยาก เดี๋ยวเข้าไว้เมื่อกัน ก็เล่นรถอยู่
มาลูกไผ่มาเอาปู่พี่น้องมาหาปู่ ไห้ห้องพี่น้องเอ้ยไห้ห้อง เครียดว่าป้านี่บ่โทรบอกนาง ว่าปู่เป็นที่จริงนะโทรนะแต่ว่า โทรศัพท์นางแบตเบิดก็เลยบ่ได้นำ กะเนี่ย ก็เลย นางก็เลยเครียด ว่าบ่บอกนาง นางอยากเบิ่งปู่
น่ะบ่
ฝนก็สิมาทั้งฝนทั้งลมทั้ง หนาว
บ่มีดอก
บรรยากาศตอนนี้ฝนรินหยิบๆอยู่
ตำนี่แล้วมันฝนคัดลมอยู่
คนเดียวเขาเซยได้เนี่ยนี่ก็ได้
ลมคัดฝนเฉย
มันแบบเป็นหัวลมหัวหนาวเนาะ
นี่ก็ช่วยข้างนอกวะ ไปข้างนอกบ่
เป็นหัวลมหัวหนาวเนาะ
นี่
โอ้ยเขาว่าข้างนอกหมดแล้ว
ตรงข้างนอกนะ
ทั้งซุปสิบนแบบว่า คือว่ายานี่
ขึ้นได้ไหมพอเจ้า
หน้าข้างหนาว
หมอนมันเนี่ยเจ้าหมอนมาหากับผมในบ่หนาว
แม่ลูกยื้อจกเอานะมอน
อยู่ไหนอยู่กับเช้าหนาวแหละ
เขาเปิดกระจกหนาวเลย
ผมไปทำรถหาเลย
เอาโลดเผื่อหนาวก็สิได้อันนั้น เผื่อหนาวก็สิได้ตุ้ม
อยู่ดีเอ โดน มันมีเหรอ
พออย่างเงี้ยมันสิได้เมื่อแล้วพี่น้อง
หล่นแน่ในกระจกการอันลมพัดวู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 แล้วขึ้นไปอยู่ในกระจกลุงปิดประตูไว้ผมวันนี้ผมเข้าไว้
มัดในลุงยันพ้นห้ามคล้องเปียก
นอนบนลูกนอนบนลูกก็นอนก็แล้วก็สบายอันมาถ้ามันสบายก็
สบายบ่ ต้องกินนมได้น้อยเดียวนะจะฮะ
ไปขึ้น
เอาคืนอีก
เมื่อแหละพี่น้อง
เอานมอีกดิพ่อ
หมอพอแล้วเราให้พ่อแล้ว
พงยังอัน
เราก็ยังพอ
นี่
ต่ำแล้วเราอย่างห้า
แม่หนาวบาดนี่สั่น หอมหอม
โอ้
พี่อะไรประตูนี่ ระวังแขนเด้อ
สั่นหนาวบ่เดียวนี่
หนาวก็อย่างนั้นแหละ เย็น
เงียบหนาว
เอาออกแล้วบ่ในแขนนะ
ป้าหลังกลาง
หนาว หนาวก็ตุ้มติผ้าห่ม
หนาวอ่ะสัน หนาวสั่นหยุบหยุบ
ขนาดอยู่ในห้องยังไม่ได้เปิดห้องพัดลมแล้วหนาว
โอ้เย็นเลย
ก็ขวดน้ำแต่มื้อวานมื้อซื่น
ขูดน้ำห้องบ่
มานั่งกลางพี่บ่พะ
เออโอเค
มานั่งกลางพี่มึง มึงพูดตัวหน่อย
ลูกจ้ะ
กินเขามันกินน้ำเลย
น่ะเขาฮะเนี่ย
นั่นแล้วเสียให้กินผัดบ่กินมีแต่ว่าเขียดกินน้ำต้ม
นี่เขานะ
นี่ดิ
น้ำก็มาน้ำก็มาอยู่เลยนะ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำ
เออนี่นะน้ำก็มี
น้ำก็มี
ขวดบางใหญ่
นี่ขนม
เอาน้ำให้กินแหน่อยากกินน้ำ
เอาอมน้ำหน่อยจักหน่อยนี่
ให้เรากินน้ำซะก่อน
หมออะไรกินน้ำบ่
ที่เขาในตั้งแบบนี้เนาะ
คันมันเนื่องเองคันมันยังบ่เนื่องกันเอาเนื่องลงอีกหาน้องหาลูกเจ้าพุ่น
หนาวแห้ง เขาจะบุให้เล็ดลอดไว้แค่นี้ดอก
กระดาษเงินขอใบพัน
ก่อนออกเดินทางกินน้ำ
มากินแล้วลูกกินตามมันนี่
เอานี่เอา
แกกินขนมหน่อยแน่
แน่ตกเลย จับยังเนาะโอ้จับไห่เลย
กินอยู่พอนมเหรอพ่อ
บ่กิน
นี่ใช่ป่ะ
อ้าวฟ้ามันตกนะหันเจ้าเห็นอยู่ ขางเจ้าหนังอ่ะ มา แกกินรถ
เบิ่งชิมก่อนได้ยันมียาเบื่อมันลูกตายก่อนได้
เฮาบ่เบื่อ
ยันมียาเบื่อ
ไปเสียวะ
ไปป่ะพี่น้อง ว่าอ่ะ
ล่าเลยเด้อลงหมอลงบาลลงหมอ เก่งกอก
เปิดแอร์บอก
โอ้ย
แอบสิบ่เมาใช่บ่
เบิ่งพอมึงเลยสักแงงๆๆ
นี่เดี๋ยว
สั่น สั่นดอดๆๆๆอยู่มึงยังอยากเปิดแอร์ ว่าจะแย่เมื่อละบาด
ยิ้มไปเปื่อยบ่สิได้เมื่อหาพันยา เออลุงปวดขึ้นอะไรอ่ะ
ครับนะไปโทรมา
คุณแม่ ฮัลโหล
ระบายอากาศออกหน่อยๆ
ฮอดแล้วแม่ฮอดแล้ว
เออ บ่เปิดก็ได้ทางอีพอเปิดแต่ทางเฮา
มันสิออกรถเตห้องหมอนี่
โอ้มันฮ้อน
ฮะ ต้มกับเปียกชาบ่ สิบ่อืดใช่บ่แม่
กำลังสิเมื่อนะพี่น้องก็ขอขอบคุณทุกหมองทุกบอล
ได้เปื่อสิฮอด
ที่เขามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
มาต้มอยู่หม้อไฟฟ้าอยู่เฮือนเฮาก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ทุกหมองทุกบอล
3,000
เด้
จกเนี่ย
จัดไป
อ๋อครับก็บ่บอก
ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปไป
เอาเลย
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
3,000
สั่งนั่ง
วันนี้บ่ได้หายเข้ามาก็มืดคนบ่ เป็น5,000
เมื่อป้าก่อนเด้อแม่ค่ะเอ้ย
เออ
ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
มาเนาะ